สวัสดีครับทุกคนครับ รายการเที่ยวได้ก็เที่ยวไป เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วครับ มาครั้งนี้เราพามาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะครั้งที่สอง เกาะหลีเป๊ะเป็นเกาะอันดับหนึ่งในใจของเราเลยนะครับ ที่มีทั้งความเจริญ ความสนุก ความสวยงาม ทะเลที่ใสที่สุดปะการังที่งดงามที่สุดตามเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะพาไปนอนที่ไหน และพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ ทุกคนหลังจากนอนพักผ่อนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันแรกเราก็ต้องมาเดินที่ Walking Street ในเกาะหลีเป๊ะนะฮะ มาหลีเป๊ะต้องร้านป้านีเท่านั้นครับ วันนี้เรามาเจอป้านีแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเมนูอาหารกันว่าจะแซ่บแค่ไหน ป้านี <laughs> เราเดินมานะครับ ทุกคนตามทางก็บอกว่าให้ไปร้านป้านีร้านป้านีเราเรามาถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยวมาดูรสชาติอาหารแล้วก็ราคาของอาหารกันว่าเป็นยังไง ทุกคนพอเรากินข้าวอิ่มแล้ว ก็ต้องมาเดินที่ Walking Street ตลาด Night Market ของหลีเป๊ะ ตัดกลับมาที่ดินเนอร์ครับทุกคนเรากลับมานั่งดินเนอร์เงียบๆบริเวณของทางรีสอร์ทเดอะคลิฟซึ่งเราสองคนไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องเงียบเท่าไหร่ฮะขอให้บรรยากาศดีก็ไปได้หมด หลีเป๊ะวันแรกก็อย่างที่ทุกคน ดูมาตามมานะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปดำน้ำกันวันที่สองก็คงจะไปดำน้ำแบบจุกๆแล้วก็อาจจะไม่สวยมากเหมือนช่วง high season แต่ก็ไปดูตามไปดูนะครับว่าการดำน้ำช่วง low season จะภาพออกมาเป็นยังไงพรุ่งนี้เจอกันครับ Breakfast เสร็จแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการังเจ็ดสีกันครับ
I'm not a vampire. We stayed up late at a costume party and danced with ghosts to some nineteen eighties rock. I don't wanna do this every day, but I think we had a good, good time.
เป็น influ ที่มีปัญหากับระบบทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็ต้องปล่อยให้ปารีสเข้าไปชมลงไปชมโลกใต้ท้องทะเลที่เขาโปรดปรานที่เขาสุดแสนจะประทับใจทุกครั้งที่ไม่ว่าจะไปทะเลไหน แต่ผมนั้นก็อยู่ข้างบนอยู่ใต้ร่ม แต่ก็ถอดเสื้อทำท่าทำทางเหมือนตัวเองนั้นดำน้ำเก่งเสียนี่ก็ไร แต่ลงไปได้ไม่ถึงห้าวิใจจะขาดตอนนี้มาดูทะเลใสๆสวยๆของหลีเป๊ะกัน ครับ
I was a witch, and you were a cowgirl in that white lace dress. Oh, I can picture it. And I'm not a demon, cause demons don't need pizza. We need pizza. We stayed up late at a costume party and danced with ghosts to some nineteen eighties rock. I don't wanna do this every day, but I think we had a good time.
หลังจากดำน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมาดินเนอร์ รายการเที่ยวได้ก็เที่ยวไป ไปไหนก็ต้องดินเนอร์ครับ สายดื่มอย่างเรา และวันนี้เราเลือกที่โซดีแอคที่สุดแสนจะยอดนิยมบนเกาะหลีเป๊ะ ใครมาหลีเป๊ะก็ต้องมาที่นี่ครับ
Caribbean, that's all I need. Bring the pop up here, roll with it. Please bring a fork for your mango pieces. Hope you got the coconut sweet dip for me. I want that beer, yeah, indeed.
เชี่ย
Ooh, yeah. Ooh, I don't mean to keep you waiting. It took a minute to get in your space, yeah. And I don't mean to act impatient, but I ain't got no time to No.
ระหว่างทางที่เรา check out แล้วจะไปเซเลนบีพิตตี้ต่อนะครับเราก็วันก่อนเรากินอาหารทะเลก็เจอกับป้านีที่เป็นคนโคราช แล้วตอนนี้ก็มาเจอพี่อะไรนะจ๊ะ พี่น้อย ก็เป็นคนโคราชเกาะหลีเป๊ะนี่คนโคราชมาอยู่เยอะนะครับ เชิญชาวโคราชชาวอีสานเชิญที่เกาะหลีเป๊ะมาที่ร้านพี่น้อยวังชะโอนนะครับ
Late nights.
เราเนี่ยได้แวะมาเยี่ยมเยียนที่เซเลนดีพิตตี้แล้วเราคิดว่าเราต้องกลับมานอนที่นี่ และมาครั้งนี้เราก็กลับมาตามความฝันของเราครับ เพราะที่นี่การที่ได้มาพักที่เนี่ยเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเหมือนไม่ใช่ประเทศไทยเลยครับทุกคนเป็นที่พักที่สวยงามติดอันดับในใจของเราเลยครับ
Feel that beat, uh, light of the night, can't be beat. Let's go, we moving, moving under the sky. Ooh, keep that rhythm till the sunrise high.
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในชายหาดที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่เดินทางเที่ยวมา แล้วก็อยู่กับทรายที่ละเอียดอ่อน เดินเท้าเปล่าเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยครับรู้สึกนิ่มเท้า พร้อมกับบรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังตก sunset แต่โซนที่เราอยู่ไม่ใช่โซน sunset นะครับ เป็นโซน sunrise
Soft lights glow in the midnight air. City hums, but I just don't care. Feet on the pavement, lost in a dream. Echoes of memories flowing like a stream.
Dinner time ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาดินเนอร์ที่ผมโปรดปรานที่สุด
Late night strolling under
อันนี้สวยก็เหรอ
feet keep tapping, the funk starts to flow. Stars
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย เวลานี้เป็นเวลาแห่งความสุขหนึ่งมันไม่ร้อนนะสองมันได้กินอะไรอร่อยๆได้ดื่มด่ำครับ คือคนติดเหล้าอ่ะ คนขี้เมาก็ <laughs> จะชอบเวลานี้นะ แล้วก็ทุกคนดูบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นคลิปเต็มนะครับ ที่ทุกคนตามมาดูจาก TikTok หรือว่าเป็นคลิป short นะฮะ แต่ว่าใครอยากดูสั้นๆ ก็ไปดูได้ที่ TikTok ก้องโยธินนะครับผมคืนนี้ขอเวลาอยู่กับเมียดื่มด่ำกับบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามา sunrise ด้วยกันที่เซเลนดีพิตตี้เซเลนดีพิตตี้เกาะหลีเป๊ะ
Bringing that cosmic groove. Together we fly, got nothing to prove. We moving, grooving, feel That beat, ooh yeah. Light of the night can't be beat. Uh-huh. We moving, moving under the sky. Keep that rhythm till the sunrise high. Yeah.
สวัสดีตอนเช้าวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะแล้วขึ้นเรือกลับ อยากให้ทุกคนเห็นพระอาทิตย์ยามเช้า sunrise ที่เราอยากมาดูอยากมาเห็นที่นี่ กับบรรยากาศที่มีทะเลและภูเขา
Beginnings change and they never last. Heart breaks when I think of home. Can't go back, gotta move on soon. Drifting slow, let the music take control. Nothing matters. World slows down, we take it slow. Got no place to be and got no one to see. Floating on this beat.